โอ้ยน้ออันผู้สาวผู้เจ้างามบาดใจ บอกอ้ายแน่ได้บ่ว่าค่าดองเจ้านั้นมันเท่าใดอ้ายสิให้อีพ่ออีแม่ผู้เฒ่าผู้แก่ไปขอ
สบายดี สวัสดีจากอเมริกาค่ะ สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย พี่น้องฝั่งสปปลาว แล้วก็ เอฟ ซี ของเมย์ที่อยู่ต่างประเทศทุกคนเลยค่ะ วันนี้เมย์ก็จะมา reaction เพลงค่ะ แล้วก็เพลงที่เมย์จะมา reaction ในวันนี้นะคะ ได้มี เอฟ ซี ที่น่ารักของเมย์แนะนำเข้ามาค่ะ นั่นก็คือคุณดาวดาวสวรรค์ค่ะ เมย์ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่แนะนำบทเพลงมาให้เมย์ reaction ค่ะ นั่นก็คือเพลงคนงามเอยค่ะ ก็ร้องโดยน้อง thay kt นะคะ เพลงนี้ก็เป็นเพลงใหม่ค่ะ เมย์ก็ขอให้เพลงนี้นะคะ ปังปังปุริเย่ทะลุร้อยล้านวิวเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ ว่าเพลงนี้จะเพราะจะซึ้งแค่ไหน มีแง่คิดทัศนคติดีๆอะไรในเพลงค่ะ ก่อนจะไปฟังนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นักร้องของเรานะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้นักร้องของเราผลิตผลงานใหม่ๆออกมาด้วยค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ช่องที่ปล่อยคลิปก็จะเป็นช่องของน้องเลยค่ะ thay kt ค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เมย์ก็ขอให้เพื่อนๆสนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการ reaction เพลงนี้ของเมย์ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะ น้อง thay kt
โอ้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 ละนอโอ้โอ้โอ้ละนอโอ้โอ้ยน้ออันผู้สาวผู้เจ้างามบาดใจ บอกอ้ายแน่ได้บ่ว่าค่าดองเจ้านั้นมันเท่าใดอ้ายสิให้อีพ่ออีแม่ผู้เฒ่าผู้แก่ไปขอบอกกับอ้ายฮู้ได้บ่ถึงอ้ายบ่รวยถึงอ้ายบ่หล่อแต่ว่าอ้ายก็บ่ได้จน โอ้คนงามเอ๋ยโอ้คนงามเอ๋ยโอ้โอ้ก็จังว่าอ้ายนี่มักเจ้าแฮงเด้ออ้ายนี่แพงเจ้ามาแต่ดนแล้วฮู้อยู่ติว่าอ้ายนี่คิดจั่งใดจากสายตาที่มันส่อแวว แอวละอ้ายสิแอวเจ้าทุกวันสอละอ้ายสิสอเจ้าทุกคืนจนกลัวว่าเจ้าสิฮักเอาคนขี้ดื้อจั่งอ้ายไปเป็นแฟน โอ้ โอ้ยน้ออันผู้สาวผู้เจ้างามบาดใจบอกไอ้แน่ได้บ่ว่าค่าดองเจ้านั้นมันเท่าใดอ้ายสิให้อีพ่ออีแม่ผู้เฒ่าผู้แก่ไปขอบอกกับอ้ายฮู้ได้บ่ถึงอ้ายบ่รวยถึงอ้ายบ่หล่อแต่ว่าอ้ายก็บ่ได้จน โอ้คนงามเอ้ยโอ้คนงามเอ้ย กะจังว่าเด้อนางให้ซ้อมเมืองเจ้ากะตั้งบักดนเจ้าบ่สนแน่บ่คนไข้กะโตบักอ้ายนี่มันคนบ้านไกลสิห้องหัวใจผมยกให้เจ้าละเนอถ้าเจ้าตกลงให้สิไปบอกอีพ่อให้ไปสู่ขอนำน้องคนดีอย่าฟ้าวในนี้ได้บ่คนงามพ่อแม่อ้ายตามหาเจ้าละเนอ ซอยซอยละพี่น้องฟังซอยผู้สาวสมน้อยคือเป็นตาฮักแท้ละผู้บ่าวจังคอยสิเฮ็ดจังได้จังสิได้ จะมาเป็นไผอีแม่ไอ้นี่ซองไอ้นี่แยงจะมาแต่ดนไอ้นี่มองไอ้นี่สนจะมาดนแล้ว อยากสิเป็นลูกเคยของพ่อกับแม่เจ้า โอ้ โอ้ยน้ออันผู้สาวผู้เจ้างามบาดใจบอกไอ้แน่ได้บ่ว่าค่าดองเจ้านั้นมันเท่าใดอ้ายสิให้อีพ่ออีแม่ผู้เฒ่าผู้แก่ไปขอบอกกับอ้ายฮู้ได้บ่ถึงอ้ายบ่รวยถึงอ้ายบ่หล่อแต่ว่าอ้ายก็บ่ได้จน โอ้คนงามเอ้ยโอ้คนงามเอ้ย โอ้โอ้
นี่ค่ะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการ reaction เพลงคนงามเอยค่ะ เมย์ก็หวังว่าเพื่อนๆหลายๆคนค่ะจะสนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการ reaction เพลงนี้ของเมย์ค่ะ บอกเลยนะคะว่าเพลงนี้เนี่ยเพราะซึ้งกินใจมากๆเลยค่ะ นักร้องของเราก็เสียงดีมีคุณภาพจริงๆเลยนะคะ เสียงน้องเท่นะคะเขาก็นุ่มละมุนมากๆเลยค่ะ สื่ออารมณ์ออกมาได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เพลงนี้นะคะน้องเท่เขาก็แต่งเองทำ beat เองทำทำนองเองนะคะ เก่งมากๆเลยขอปรบมือชื่นชมเลยนะคะ เพลงนี้นะคะก็เป็นเพลงที่หลงรักผู้สาวนะ โอ้ละเนาะผู้สาวเจ้าเนี่ยช่างงามบาดตาบาดใจซะจริงๆเลยเนี่ยอายเนี่ยมักเจ้าแหงนะ ก็เจ้าเนี่ยเป็นตาฮักเป็นตาแพงนะอายอ่ะหลงรักเจ้าเลยนะเจ้าเนี่ยมีแฟนแล้วหรือยังเนาะถ้ายังไม่มีแฟนเนี่ยมาคบกับอายได้ไหมอ่ะค่าดองเท่าใดเนี่ยอายจะให้พ่อแม่ให้ผู้เฒ่าผู้แก่ไปขอเจ้าเลยอ่ะอายเนี่ยไม่ได้หล่อไม่ได้รวยนะ แต่ว่าอายก็ไม่ได้เป็นคนหลายใจเช่นกันนะอายเนี่ยก็อยากได้เจ้าเนี่ยมาเป็นลูกสะใภ้ให้พ่อให้แม่เนาะอายเนี่ยก็อยากไปเป็นลูกเขยให้ พ่อแม่น้องเหมือนกันนะเป็นเพลงที่จีบตะมูตะมีมากๆเลยค่ะแต่ว่าเสียดายนะคะเพลงนี้ไม่มีนางเอก เอ็ม วี มาให้เราดูค่ะทั้งๆที่สาวเราเนี่ยเขาทั้งสวยเขาทั้งน่ารักจริงๆเลยนะคะก็เสียดายแทนค่ะไม่มีนางเอก เอ็ม วี ให้ดูเนาะแต่ไม่เป็นไรค่ะไม่มีนางเอก เอ็ม วี แต่น้องเขาก็ยังสื่ออารมณ์ออกมาได้เป็นอย่างดีเลยนะคะบรรยากาศการถ่ายทำนะคะเขาไปถ่ายทำที่ท้องทุ่งนามีต้นตาลด้วยเนาะน่าจะประมาณนั้นนะคะมีเล่นน้ำมีอะไรประมาณนี้ค่ะมีเพื่อนสองคนค่ะมาเป็น มาเล่นใน เอ็ม วี เนาะก็ดูเพลินๆไปอีกแบบนึงค่ะตอนนี้นะคะคนไทยเราก็หันมาฟังเพลงของเรามากขึ้นนะคะเพราะเพลงของเราเนี่ยเขาก็จะฟังสบายๆฟังเพลินๆค่ะเมย์ก็ขอให้เพลงของเรานะคะโด่งดังไปไกลทั่วโลกเลยค่ะเพลงนี้ก็เป็นเพลงใหม่นะคะเมย์ก็ขอให้เพลงนี้นะคะปังปังปุริเย่ทะลุร้อยล้านวิวเลยค่ะถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นักร้องของเรานะคะกดเลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้นักร้องของเราผลิตผลงานใหม่ๆออกมาด้วยค่ะเดี๋ยวเมย์ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะช่องที่ปล่อยคลิปก็จะเป็นช่องของน้องเท่เองเลยค่ะ thay kt ค่ะถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะกดเลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณคุณดาวมากๆเลยนะคะที่แนะนำบทเพลงมาให้เมย์ reaction ค่ะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ของเมย์ทุกคนเลยนะคะทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่ที่คอยติดตามผลงานของเมย์แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ค่ะถ้าเกิดวันนี้นะคะเมย์พูดอะไรผิดไปเมย์ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะเมย์ก็จะพยายามพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงคลิปของเมย์ให้ดียิ่งๆขึ้นไปนะคะใครอยากให้เมย์ reaction เพลงไหนก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยค่ะเพลงไหนที่เมย์ reaction ให้ได้เมย์ก็จะทยอย reaction ให้นะคะแต่บอกก่อนนะคะเมย์จะ reaction เพลงใหม่ๆก่อนค่ะเมย์จะอัปเดตเพลงใหม่ๆให้ เอฟ ซี ของเมย์ได้ฟังก่อนนะคะส่วนเพลงที่ปล่อยมาได้สักพักเมย์ก็จะทยอย reaction ให้ค่ะหวังว่า เอฟ ซี ของเมย์คงเข้าใจนะคะยังไงวันนี้เมย์ต้องไปก่อนแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีวันดีๆค่ะบ๊ายบายโชคดี
โอ้ยน้ออันผู้สาวผู้เจ้างามบาดใจ บอกอ้ายแน่ได้บ่ว่าค่าดองเจ้านั้นมันเท่าใดอ้ายสิให้อีพ่ออีแม่ผู้เฒ่าผู้แก่ไปขอบอกกับอ้ายฮู้ได้บ่ถึงอ้ายบ่รวยถึงอ้ายบ่หล่อแต่ว่าอ้ายก็บ่ได้จน โอ้คนงามเอ๋ยโอ้คนงาม